อีฟ พุทธิดา ลูกสาวอาต้อยเศรษฐาชี้แจงด่วนหลังมีผู้เข้าร่วมงานศพคุณพ่อ เนื่องจากมีคนในวงการบันเทิงและเหล่าคนใกล้ชิดแฟนๆเดินทางไปร่วมงานศพที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เพื่อแสดงความอาลัยถึงศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐาศิรฉายา อย่างต่อเนื่องหลังจากทราบข่าวเศร้าแก่วงการบันเทิงซึ่งล่าสุดทางด้านคุณอีฟ พุทธิดาได้ออกมาชี้แจงผ่านไอจีส่วนตัว ระบุว่า ขอความร่วมมือแขกทุกท่านโปรดปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดดังนี้ เจ้าภาพแขกเจ้าภาพและแขกผู้ใหญ่โปรดตรวจ เอ ที เค หรือแสดงผลตรวจก่อนเข้าไปในศาลาทุกท่าน ผู้ติดตามโปรดนั่งในเต็นท์ด้านนอกเพื่อเว้นระยะห่างตามมาตรการ สอง โปรดวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามจุดที่จัดไว้ให้ก่อนเข้าบริเวณงาน สาม ขอความร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณงาน ทั้งในศาลาและในเต็นท์ สี่ สแน็คบ็อกแจกให้นำกลับงดรับประทานในพื้นที่บริเวณงานโดยเด็ดขาด ผลตรวจก่อนหน้าวันที่มางานอนุโลมให้ใช้ผลหนึ่งวันล่วงหน้าเท่านั้นและต้องมีรูปผลตรวจ ระบุชื่อและวันที่ชัดเจน ขอความร่วมมือเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และแขกทุกท่านที่มาร่วมงานด้วย ความห่วงใยจากครอบครัวและเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณที่ท่านสละเวลามาเพื่อร่วมไว้อาลัย คุณพ่อเศรษฐาศิรฉายา ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและเดินทางโดยสวัสดิภาพ